ซีเอ็ดสวัสดีค่ะวิวนะคะจาก S009 สาขาฟิวเจอร์รังสิตนะคะ วันนี้นะคะวิวก็มีหนังสือมาแนะนำนะคะ ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ หนังสือเรื่องนี้เลยค่ะ เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่พูดอังกฤษได้เป๊ะเวอร์นะคะ ของอาจารย์อดัมนะคะ ราคานะคะก็เบาๆค่ะ แค่ 220 บาทค่ะ ถ้ามีบัตรสมาชิกนะคะ ลด 5% เหลือ 209 บาทเลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหานะคะ การสอนนะคะ สนทนาภาษาอังกฤษนะคะ ด้านในก็จะมีทั้งหมด 3 part เลยค่ะ แล้วก็จะมีตอบข้อสงสัยนะคะของคนไทยนะคะที่อยากรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะมีฟรี Application นะคะสำหรับการฝึกออกเสียงนะคะ ด้านในเลยค่ะเขาก็จะมีวิธีการดาวน์โหลดให้อยู่นะคะ เป็นของสำนักพิมพ์ MIS เลยค่ะ แล้วก็สมมติว่าถ้าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ ก็สามารถสแกนตรงนี้ก็ได้ค่ะ เขาจะบอกเกี่ยวกับเรื่องย่อสั้นๆนะคะ ของเกี่ยวกับเล่มนี้นะคะ ยังไงนะคะถ้าสนใจนะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่ C1 ทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าจะทักไปที่ www.c1.com ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือว่าทักไปที่เพจ C1 ทุกสาขาได้เลยค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็ลองดูกันก่อนได้นะคะ หรือว่าจะมาดูที่หน้าร้านเราก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะวิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ